สารคดี Netflix เรื่องใหม่ของเดวิด เบ็คแฮมนั้นถ้าใครได้ชมเราจะเห็นถึงชีวิตของนักฟุตบอลคนหนึ่งในอังกฤษที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งตลอดกาลของโลกฟุตบอลตั้งแต่การยิงฟรีคิกที่ไม่มีใครเหมือนมาจนถึงการตัดผมแฟชั่นต่างๆลงสู่สนามเบ็คแฮมขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในช่วงเวลานั้นแทบจะทุกวันสารคดีของเบ็คแฮมทำการสร้างโดยสตูดิโอ เก้าสิบเก้า ของเขาเองเผยให้เห็นถึงช่วงชีวิตเบื้องลึกเบื้องหลังกับการเติบโตจากวอลแทมฟอเรสต์รุ่นอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีจนก้าวมาเป็นผู้เล่นระดับโลกด้วยการสนับสนุนของครอบครัวอดีตเพื่อนร่วมทีมและเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและนี่คือส่วนหนึ่งจากภาพยนตร์สารคดีที่มีชื่อว่าเบ็คแฮมที่เรานำมาฝากกันคำเตือนนะครับเนื้อหาต่อจากนี้จะมีการ spoil หากใครอยากชมแบบเต็มๆสามารถรับชมคลิปอื่นๆของ FootballMax ได้ก่อนนะครับเมื่อดูหนังจบแล้วคอยมาตามเรื่องราวตรงนี้ต่อด้วยกันนะฮะ การทำให้เบ็คแฮมยังคงติดดินเป็นเรื่องที่ยากกล่าวโดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเบ็คแฮมเข้าสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่เราทราบกันว่าเขาคือนักเตะในเยาวชนชุด คลาส ออฟ 92 โดยมาในฐานะนักเตะฝึกหัด หนึ่ง ปีก่อนหน้าก่อนเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในอีก สาม ปีให้หลังเมื่อเขาได้ทำประตูครึ่งสนามใส่วิมเบิลดันมันเหมือนกับเขานั้นได้ประกาศตัวเองให้ทั่วโลกได้รู้ว่าเขากำลังเข้ามาอยู่ในโลกฟุตบอลอย่างเต็มรูปแบบชื่อเสียงตามมาแน่นอนว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นักกับการที่นักเตะของเขานั้นไม่ได้อยู่ในกรอบของการเป็นนักฟุตบอลเพียงอย่างเดียวการได้รับความสนใจและการเป็นคนดังแตกต่างจากสิ่งที่ผมต้องการเฟอร์กูสันกล่าวการให้เดวิดยังทำตัวติดดินเหมือนเดิมนั้นเป็นเรื่องยากขณะที่เบ็คแฮมได้กล่าวว่าเขาแค่อยากให้ผมเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้และแต่งงานกับสาวท้องถิ่นที่ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ในฐานะส่วนหนึ่งของ Class of 92 เบ็คแฮมกับเพื่อนๆพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และยังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีก หก สมัยเขาถือว่าสิ่งนี้เกิดจากพลังของครอบครัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและยังรวมถึงเซอร์อเล็กที่ตลอดทั้งสารคดีเขายกให้ชายผู้นี้เปรียบเสมือนพ่อของเขาเลยทีเดียววิธีที่เขาอยู่กับผมตั้งแต่เด็กๆนั้นเป็นพิเศษมากเลยนะครับเขาเป็นหนึ่งในคนที่สำคัญของผมตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีมันทำให้ทุกอย่างรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงประสบความสำเร็จอย่างที่เรามีเบ็คแฮมทิ้งท้าย เบ็คแฮมยังคงโทษตัวเองกับการได้รับใบแดงในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เดวิด เบ็คแฮมกล่าวว่าเขายังคงโทษตัวเองเกี่ยวกับใบแดงที่เขาได้รับในเกมกับอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสุดท้ายสิงโตคำรามแพ้จุดโทษในเกมนั้นทำให้เขากลายเป็นแพะรับบาปจากแฟนบอลอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียว ผมหวังว่าจะมียาที่ทำให้คุณกินเข้าไปแล้วสามารถลบความจำบางอย่างได้ ผมทำผิดพลาดโง่ๆและชีวิตผมก็เปลี่ยนไป คนทั้งประเทศเกลียดผม ไม่ว่าไปที่ไหนผมถูกโจมตีทุกวัน มันย่ำแย่มากจริงๆภรรยาวิคตอเรียซึ่งได้ตั้งท้องลูกคนแรกตอนนั้นอย่างบรุกลินก่อนหน้าที่จะต้องเจอกับทัพฟ้าขาวได้ไม่นานได้โจมตีไปที่เกรนทอดเดอร์ผู้จัดการทีมอังกฤษชุดนั้นเพราะไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องสามีของเธอหลังจบเกมเธอเล่าในสารคดีว่าเบ็คแฮมมีอาการซึมเศร้าและแตกสลายมากในช่วงเวลานั้นส่วนแกรี่เนวิลเพื่อนร่วมทีมและเป็นรูมเมทคนสนิทเสริมว่าสิ่งที่เขาต้องเจอมันไร้มนุษยธรรมและมันทำลายนักฟุตบอลถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว การเปิดเผยเรื่องราวสตั๊ดเหินหาวจากมุมมองของคิดแมน แน่นอนว่าประเด็นที่ขาดไปไม่ได้คือเรื่องราวในห้องแต่งตัวอันโด่งดังในปี สองพันสาม กับสตั๊ดเหินหาวของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เข้าปลายคิ้วของกองกลางรายนี้กุนซือแมนยูไนเต็ดโกรธมากหลังทีมพ่ายแพ้กับอาร์เซนอลในศึก เอฟ เอ คัพโดยเบ็คแฮมเผยว่าเมื่อคุณได้เห็นหน้าของบอสแบบนั้นคุณไม่อยากจะอยู่ใกล้เขาเลยทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างหนักก่อนที่เบ็คแฮมจะสบถคำหยาบออกมาทำให้เฟอร์กี้โกรธมากอัลเบิร์ตมอร์แกนคิดแมนผู้ดูแลอุปกรณ์ของทีมเผยว่าเฟอร์กูสันโมโห ไล่เตะเสื้อผ้าและรวมไปถึงรองเท้าของโอเลกุนนาโซชาซึ่งลอยเข้าไปที่คิ้วของเบ็คแฮมเฟอร์กูสันกล่าวว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ประหลาดมากเบ็คแฮมเปิดใบหน้าอย่างชัดเจนให้สื่อได้ถ่ายภาพแผลของเขาโดยมีพลาสเตอร์ปิดอยู่เหนือดวงตาของเขาแม้ว่าเฟอร์กูสันจะบอกว่ามันเป็นเพียงแค่แผลถลอกและไม่จำเป็นต้องเย็บแผลซึ่งมอร์แกนกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมไม่ได้อยากพูดถึงมันเท่าไหร่สิ่งเดียวที่ผมอยากจะพูดคือมันมีการจัดการแล้วเพราะว่ามันไม่คุ้มที่จะเย็บเลยต่อให้เซอร์อเล็กพยายามทำมันอีกครั้งเขาก็ทำไม่ได้หรอกบอสเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ฝันร้ายที่มาดริดหลังจากสัมพันธ์ระหว่างเขากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันขาดสะบั้นลงเบ็คแฮมก็ได้ย้ายไปอยู่กับเรอัล มาดริดด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสาม ตอนนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นมันดราม่าแบบสุดๆนะครับทั้งสองคนไม่เคยพูดถึงเรื่องการย้ายทีมอีกเลยซึ่งเป็นสิ่งที่เบ็คแฮมมองว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะมันจะทำให้หัวใจของเขานั้นแตกสลายไม่นานหลังจากที่เขามาถึงเบอร์นาบิวอดีตผู้ช่วยของเฟอร์กี้อย่างคาร์ลอส เครอสก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าโค้ชผมไม่เคยไปกับเขาได้เลยผมตกใจมากที่ได้เริ่มต้นกับสโมสรใหม่โดยมีผู้จัดการทีมที่ไม่ต้องการให้ผมอยู่ในทีมก่อนหน้ามันเป็นความกดดันที่ต่างออกไปเบ็คแฮมเผยนอกสนามก็อีกหนึ่งเรื่องข่าวของเขามีแต่เรื่องนอกสนามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของเขาซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงเบ็คแฮมและวิคตอเรียได้ปฏิเสธข้อกล่าวอ้างที่พูดถึงความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเรเบคก้ารูสอดีตผู้ช่วยส่วนตัวของเขาแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสารคดีแต่เบ็คแฮมกล่าวว่าความสนใจของผู้คนในเรื่องนี้นั้นยากที่จะจัดการช่างภาพตามเด็กๆไปโรงเรียนและวิคตอเรียก็ยอมรับว่าเธอนั้นไม่พอใจเช่นกันที่สามีของเธอได้รับความสนใจจากสื่อมากขึ้นนี่เป็นครั้งแรกที่ผมและวิคตอเรียตกอยู่ภายใต้แรงกดดันแบบนั้นในชีวิตการแต่งงานของเราเขากล่าวเสริม เขาแค่รักการเป็นนักฟุตบอล การตัดสินใจแขวนสตั๊ดของเดวิด เบ็คแฮมเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เขาจินตนาการไว้ เขาเข้าร่วมทีมปารีส แซงต์ แชร์กแมงในฝรั่งเศสเดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม แต่มันเป็นก้าวที่ไกลเกินไปแล้ว ตอนนั้นเขามีอายุกว่า สามสิบแปด ปี เขารู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้หลังจบเกม ผมรู้สึกเจ็บปวด ผมต้องกลิ้งตัวลงจากเตียงในตอนเช้า เพราะผมเจ็บมาก นั่นเป็น turning point ที่ทำให้เขานั้นตัดสินใจเลิกเล่น เบ็คแฮมประกาศอำลาวงการฟุตบอลในอีก สี่ เดือนให้หลังจากนั้น แต่เขาได้บอกว่าเกมสุดท้ายในฐานะนักเตะอาชีพ เขาหายใจไม่ออก ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เลยจริงๆ ผมรักมันมากกว่าใครที่เคยรักมัน เขาตอบพร้อมยิ้ม ผมรู้ว่ามันอาจจะไม่จริง แต่ผมคิดว่าผมรักมันมากกว่าใครๆ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในเรื่องราวสารคดีของเดวิด เบ็คแฮม หากใครอยากรับชมแบบเต็มๆ เข้าไปรับชมกันได้ที่ Netflix โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ ตอน เริ่มตอนแรกไปแล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์กันนะครับ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax